กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมเอาตารางเลขล็อกนะครับ เลขประจำวันเลขกำลังวันนะครับ มาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ก็เซฟไว้เบิ่งนะครับใส่ได้ตลอดชีวิตนะครับ ใช้ได้ตลอดชีพนะ ค่อยๆไล่เลี่ยงไปได้พี่น้อง ถ้าสิให้ได้เบิ่งเต็มๆนะครับ คลิปนี้ก็ มันเป็นคลิปแนวตั้งได้อพี่น้อง นะครับ กดเต็มจอดูแล้วกันนะครับ บางอันอาจสิบ่ชัดได้อพี่น้องผมก็ได้ต้นฉบับมาแบบบ่ชัด นะครับ แคปหน้าจอไว้เบิ่งเอาแล้วกัน มันน่าสิพอเบิ่งออกอยู่นะครับ อันนี้เป็นกำลังวันนะครับ เป็นกำลังวัน บางใบเนาะผมก็ปิ้นเก็บไว้นะครับ มันอาจสิเก่าแน่ <laughs> นะครับก็ถ่ายมาให้เบิ่ง นะครับ มีหลายแบบเด้อพี่น้อง ก็เลือกเอานะครับ เลือกเอาว่ามักแบบใด นะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวให้เบิ่งทีละฝั่งเนาะค่อยสิชัดนะครับ ยอดตำรายุคปฏิรูป อันนี้ผมก็เห็นเพิ่นเปลี่ยนเรื่อยๆนะ บ่ฮู้ว่า เป็นอันที่อัปเดตใหม่หรือยังนะครับ แต่ก็ เซฟไว้เบิ่งแล้วกันเนาะ ต่อมานะครับ มีหลายใบเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เดี๋ยวเอาสีชุดนี้ก่อนเนาะ ถ้า0มาบนนะครับ ถ้า1มาบน อันนี้ ถ้าเราได้เลขเด่นมาตัวหนึ่งเนาะ ก็มาเทียบเอานะครับก็สิได้เลข3ตัวนะครับ16ชุด อันนี้พี่น้องก็ แคปหน้าจอไว้นะครับ เดี๋ยวเอาเต็มๆเนาะ แต่เต็มๆก็อาจสิตัวน้อยแน่นะครับ เดี๋ยวค่อยไปขยายเอาเด้อ อันนี้เทียบจากแต้มนะครับ ถ้าพี่น้องได้แต้ม 3 ตัวบนมานะครับ ก็ลองมาเทียบเบิ่งนะครับ อันนี้ก็เลขเด่นนะครับ 2 ตัวบนล่างนะครับ ใช้ได้ทุกงวดเนาะ ต่อมาครับ หัวกะโหลกเลขอาถรรพ์นะครับ อันนี้ก็เห็นหลายๆ คนใส่อยู่นะ ก็ลองเทียบเบิ่งเด้อพี่น้อง ก็สิมีเข้าแน่หลุดแน่ละ เรื่องปกตินะครับ นะ อันนี้ก็เป็นแต้มนะครับ เป็นแต้ม อันเดียวกันเลยเหรอมา <laughs> อันนึงเป็นขาวดำนะครับ อันนี้เป็นสี อันนี้ถ้าเฮาได้ 2 ตัวบนเนาะ ก็มาเทียบได้นะครับ เลขกะตัวน้อยแน่เด้อพี่น้องนะครับ แคปหน้าจอเราลองไปขยายเบิ่งนะครับ หรือบ่นั่นก็เอาจั่งใดล่ะ แอดไลน์ผมมาแล้วกันเนาะ สำหรับท่านใดที่มีไลน์ผมนะครับ <laughs> ท่านใดที่ท่านได้มีไลน์ก็เอาไว้ก่อนเด้อพี่น้องนะครับ ช่วงนี้ท่านได้รับสมาชิกเพิ่มนะครับ อันนี้ล็อกตามกำลังวันนะครับ เลขล็อกตามกำลังวัน ใบนี้ก็เข้าดีนะ อาจสิมีฮอยปากกงปากกาแน่นะครับ งวดสิมานะครับ เลขออกวันอังคารเนาะ เฮาก็เบิ่งล็อกวันอังคารนะครับ ต่อมา อันนี้มีข้างขึ้นข้างแรมพร้อมนะครับ แคปหน้าจอไว้เบิ่งได้นะครับ ล็อกกำลังวันนะครับ อีกใบหนึ่ง แล้วก็อันนี้ของแม่นมากนะ อันนี้ก็เข้าดีนะครับ อันนี้ก็เข้าดี โอ้ ขยายบ่ได้ ขยายแล้วมันก็สิเห็นบ่เต็มนะครับ พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้นะครับ แล้วก็ค่อยไปขยายเอานะครับ ปักหลัก 10 นะครับ ก็ถ้าพี่น้องได้เลขเด่นมาเนาะ ก็ค่อยมาเทียบกับตารางเบิ่งนะครับ อันนี้ก็แชร์ไว้เบิ่งก็ได้นะครับ หรือพี่น้องสิแคปหน้าจอไว้เบิ่งก็ได้นะครับ ใช้ได้ตลอดนะครับ ใช้ได้ตลอด เท่าที่ผมมีนะครับ มีทั้งเบิดทั้งมวลแค่นี้เด้อพี่น้องนะครับ หวังว่าคือสิเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ลองเอาไปเทียบเอาไปจับเบิ่งแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปแล้วพี่น้อง พี่น้องเอ๋ย เบิดเวลาแล้ว สิลาไลดอกลาลอง บ่อยากไปดอกพี่น้อง เวลานั้นผัดไล่มา เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวสิมาดอกมาใหม่ สิหาเลขดีๆ ให้มันได้ สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ลาไปแล้วครับ สวัสดีนะครับ